พูดปลายลำดับสุดท้ายของเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาชนก็ต้องเริ่มต้นด้วยคำสาร,รภาพครับว่าองนันครับสอ,สองสมัยแรกก็าไม่คาดคิดนะครับต้องผ่านการน,นายกสี่ครั้งรัฐบาลสองครั้งครั้งนี้ก็เป็นการอภิปรายทางนโยบายเป็นครั้งที่สามในรอบสองปกติแต่เราก็จําเป็นต้องทําความเข้าใจครับว่าการอภิปรายทางารนโยบายในรอบนี้ไม่เหมือนกับสองรอบก่อนครับเพราะเราไม่ได้คาดหวังให้รัฐบาลชุดนี้ทํางานครบวาระให้เป็นรัฐบาลที่ผมขอเรียก,าก่ารัฐบาลเฉพาะการเฉพาะกิจเฉพาะลักษณะ เฉพาะการแน่นอนครับเป็นรัฐบาลที่สภาจะอนุญาตให้ทางานได้ไม่เกินสีเดือนเฉพาะกิจก็คือมีภารก,กิจหลักในการเข้ามายุบสภาและปลดล็อกการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นรัฐบาลเฉพาะลักษณะครับที่ถูกคาดหวังให้ต้องคงสถานนะเป็นรัฐบาลเสียข้างน้อยจะผ่านกฎหมายอะไรก็ผ่านไม่ได้พวกผมพักฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยจะออกนอกลูก่นอกทางพวกผมฝ่ายค้านก็สามารถหลงได้ตลอดสวันที่ผ่านมาครับผมคี่ว่าเพื่อสมาชิกและประชาชนนั้นได้พูดไปเกือบครบทั่วแล้วว่าเราเห็นว่ารัฐบาลน,นี้ควรจะทํานโยบายอะไรบ้างเพื่อแก้ปัญหา เฉพาะหน้าให้กับพี่น้องประชาชนในระยะเวลาสั้นๆสี่เดือนข้างหน้านี้แต่ขอสรุปออกเป็นสามสงครามครับที่ท่านต้องแก้ดุกนสงครามที่หนึ่งครับคือสงครามเศรษฐกิจที่ท่านจําเป็นจะต้องกระตุ้นให้ประชาชนนั้นมีกินมีใช้ภายใต้สภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซามาหลายปีเราไม่ติดขัดครับที่ท่านจะเดินหน้านโยบายคนละครึ่งพัสด์แต่อยาาใไรท่านพัส์อีกอย่างหนึ่งครับคือเงื่อนไขในการทําให้การบริโภคนั้นเพิ่มขึ้นจริงๆครับไม่ใช่แค่เป็นการ ย้ายยอดขายจากร้านค้านอกโครงการมาสู่ร้านค้าในโครงการสงครามที่2ครับคือสงครามการค้าระหว่างประเทศทำยังไงให้รัฐบาลน,นั้นช่วยพยุงให้ผู้ประกอบการไทยนั้นดืมตาอ้าปากได้ภายใต้ระเบียบเศรษฐกิจโลกที่มีความไม่แน่นอนคิดว่ามี2เรื่องสำคัญกับที่ต้องทำอย่างที่1ก็คือปัญหาสินค้าสูงสิทธิ์ซึ่งอยากจะขออนุญาตแนะนำนรัฐมนตรีพาณชย์ให้ใช้จุดแข็งของท่านในฐานะคนนอกพยายามจะฟังข้อมูลอย่างรอบด้านไม่ใช่จากขพรา,ราชการเิงอย่างเดียวฟังข้อมูลที่แท้จริงจากภาคเอกชนถึงสภาพปัญหาด้วย ส่วนอย่างที่2ครับคือเรื่องของการวางแผนมาตรการในการป้องกันการพุ่งตลาดที่ผู้ประกอบการในทุกอุตสาหกรรมนั้นเข้าถึงได้ไม่ใช่แค่บางอุตสาหการรมที่เป็นอยู่ถ้าทําแบบนี้ท่านจะสามารถช่วยผู้ประกอบการให้ไม่เจอสภาวะที่ว่ามองไปทางหนึ่งก็เจอภาษีอัตราสูงจากสหรัฐมองไปทางหนึ่งก็เจอสินค้าราคาถูกทลักเข้ามาจีนส่วนสงครามที่สามครับประธานคือสองครามเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งผมเห็นว่าภารกิจหลักของรัฐบาลการเร่งคืนความปกติที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็ว สิ่งสาคัญที่สุดคือการทลายเรื่องของกระเป๋าสตางค์และความชอบธรรมในเวทีโลกของผู้นํากัมพูชาซึ่งขั้นต่ำที่รัฐบาลทาได้ก็คือการเร่งทลายธุรกิจสีเทาที่อาจจะหล่อเลี้ยงเครือข่ายต่างๆแต่ท่านประธานครับในเมื่อรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลอายุสั้นผมต้องเรียนตามตรงครับว่าสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดไม่ใช่ว่ารัฐบาลนั้นจะไม่ทําอะไรที่ควรทําแต่สิ่งที่ผมกังวลที่สุดครับคือรัฐบาลจะไปทําอะไรที่ไม่ควรทาเพราะหากรัฐบาลไปทําอะไรที่ไม่ควรทําสร้างความเสียหาย ที่แม้กระทั่งรัฐบาลถัดไปเข้ามาก็แก้ไขไม่ได้เราจะเจอสภาวะที่ว่ารัฐบาลนั้นอยู่สั้นแต่ความเสียหายอยู่ยาวคุณระ้านจากการรวบรวมข้อมูลตลอดสองวันที่ผ่านมาและคำชี้แจงของคณะรัฐมนตรีถ้าเราไม่ต้องการที่จะเจอปรากฏการณ์ที่รัฐบาลอยู่สั้นแต่ความเสียหายอยู่ยาวผมคิดว่านโยบายและการกระทําของรัฐบาลจะต้องไม่ทำสามอย่างครับคือไม่ขายของไม่ขายฟันและไม่ขายสมบัติของชาติครับมาประการแรกครับท่านต้องหลีกเลี่ยงนโยบายขายของครับ ด้านคือนโยบายที่เน้นหาสินเลือกตั้งมากกว่าเน้นทางหาทางออกให้กับประเทศเป็นนโยบายที่มุ่งเป้าในการสร้างคะแนนนิยมให้กับรัฐบาลชุดนี้แต่ไปสร้างภาระข้อจํากัดให้กับรัฐบาลชุดถัดไปผมยกสั้อางสองตัวอย่างครับตัวอย่างที่หนึ่งครับคือชุดนโยบายลดค่าของชีพครับเปิดคัาแสงนโยบายฉบับที่ดูเราจะเห็นหลายข้อความครับที่เป็นการลดแลก,กแจกแถมแต่ยังขาดรายละเอียดอยู่ครับว่าจะทําอย่างไรให้สามารถลดค่าของชีพได้จริงๆ โดยไม่ใช่เป็นเพียงการเอาพอบประมาณภาษีของประชาชนในอนาคตมาทำโปรโมชั่นก่อนเลือกตั้งผมไม่รู้ครับรัฐบาลน,นั้นตกลงแล้วจะเปลี่ยนนโยบาย20บาทตลอดสายไปเป็น40บาทตลอดวันหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับค่าโดยสารแต่เราก็ต้องรู้ดีครับว่าตราบใดที่เราไม่สามารถผลักดันพรบตัวร่วมให้ผ่านรฐสภาออกมาได้ตราบใดที่นิยามเรื่องค่าโดยสารร่วมยังไม่ชัดเจนและไม่มีกลไกให้รัฐบาลน,นั้นไปเจรจากับเอกชนให้ลดค่าแรกเข้าที่ซ้ำซ้อนท้ายสุดแล้วท่านก็จะลดค่าโดยสารในสี่เดือนนี้ได้ต่อเมื่อเอาเงินภ่าษสีประชาชนในอนาคตของ จะเช่นเดียวกันครับในส่วนของค่าไฟครับผมไม่รู้หรอกครับว่าในสี่เดือนข้างหน้านี้ท่านจะประกาศโปรโมชั่นลดค่าไฟอยู่ที่ก <c oughs> ี่แบาทแต่ตราบใดที่ทานายกนั้นยังคงเดินรอยตามอดีตทานายกไปตีก็อกครับในชุมพลังงานแต่ไม่พยายามเจราจากับกลุ่มในชุมพลังงานเพื่อพยายามจะเจราจาเรื่องสัญญาโรงไฟฟ้าเอกชนก็ดีหรือสัญญาซื้อขายไฟฟ้าแบบแอดเดอร์ก็ดีท้ายสุดแล้วท่านก็สนค่าไฟไม่ได้ยกเว้นท่านเอาเงินภาษีประชาชนมาปุ แต่การลดค่าครองชีพของประชาชนเป็นเรื่องที่ดีครับผมผมสนับสนุนต่าเข้าใจความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนแต่สิ่งที่ผมกังวลครับรัฐบาลชุดนี้จะอยู่ในตําแหน่งสเดือนเท่านั้นถ้าเรานับในช่วงของงบประมาณปี69แต่หากนับเฉพาะโปรโมชั่นที่ท่านแถลงไปแล้วก็คือคนละครึ่งพันซึ่งท่านพูดเองว่าเป็นแค่เฟสแรกตัวเลขมันผงชี้ครับว่ารัฐบาลนี้กำลังจะใช้งบประมาณทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับของงบกระตุ้นเศรษฐกิจของงบปี69หรือหากจะรวมเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินในงบกลางมาด้วยก็็คิดเปนถึง33% แต่ถ้าเราไม่รู้ครับว่าถ้าบวกกับโปรโมชั่นที่อาจจะมีมาเพิ่มเติมในช่วงสี่เดือนหน้านี้ตกลงแล้วรัฐบาลชุดน,นี้จะนําเอาเงินภาษีของประชาชนในอนาคตมาหาเสียงลงหน้ามากแค่ไหนแล้วรัฐบาลชุดถัดไปจะเหลือพื้นที่ทางการคลังเท่าไหร่เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนอีกตัวอย่างนึงครับของนโยบายที่สังคมก็ตั้งคําถามว่าเน้นหาเสียงหรือว่าเน้นหาทางออกมากกว่ากันก็คือข้อเสียของท่านครับในการเร่งเดินหน้าทําประชามติเรื่อง MOU ไทยกัมพูชาให้เสร็จภายใต้รัฐบาลชุดน,นี้ผมย้ําแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนในสถานณแห่งนี้พวกเราคนไทยทุกคนเห็นตรงกันครับว่าประเทศไทยจะต้องไม่ถูกบีบให้ไปยอมรับแผนที่ที่ทําให้เราเสียเปรียบในวงเจรจาอย่างไม่เป็นธรรมเราเห็นตรงกันครับว่า MOU ต้องไม่ใช่เป็นเพียงกระดาษไม่กี่แผน่นที่ทําอะไรไม่ได้เลยถึงแม้กัมพูชาจะละเมิดข้อตกลงเราอีกร้อยครั้งก็ตามแต่ถ้ารัฐบาลอยากให้พวกผมเชื่อว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่คิดมาอย่างรอบคอบไม่ใช่เป็นเพียงเทคนิคในการหาเสียงกับประชาชนบางกลุ่มท่านตอบผมชัดๆวันนี้เลยครับ ว่าคณะกรรมการวิสามานันเรื่อง MOU ที่สอสอพักท่านเสนอและรัฐมนตรีที่ท่านนั่งเป็นประธานอยู่จะศึกษาเรื่องที่ซับซ้อนแบบนี้เส็จภายใน4ี่เดือนจริงใช่ไหมครับท่านมีแผนจะทํายังไงให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่มันรอบด้านภายใน4เดือนข้างหน้านี้แล้วท่านตอบผมด้วยครับพราในการทําประชามาติเรื่องนี้ท่านจะถามกี่คาถามครับ MOU 4 3 4 4คําี่ถามเดีวยวกันไหมครับหรือจะแยกคําถาม ตัวเลือกที่ประชาชนมีจะมีแค่ยกเลิกกับไม่ยกเลิกหรือท่านจะพยายามเปเจราจาข้อเสนอที่มันดีกว่ามานําเสนอประชาชนตั้งแต่กูหาประชามติแล้วถ้าพี่น้องประชาชนเข้ากูหาตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะยกเลิกท่านมีแผนรองรับแล้วอย่างครับว่าจะมีกลไกอะไรมาแทนที่หรือไม่เพื่อทําให้ประเทศไทยไม่เสียเปรียบไม่เสียท่าในเวทีโลกเมื่อวานครับผมก็นั่งฟังอยู่ในห้องนี้ครับท่านรองนายกก็ให้ข้อสังเกตที่ดีว่ารัฐบาลน,นี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจอาจจะไม่สมควรที่จะมาคิดแทนพี่น้องประชาชนว่าควรจะยกเลิกเอโบยูแบบนี้หรือไม่ แต่ผมเรียนด้วยความเคารพครับถ้าท่านนาย,ยกตอบคำถามพื้นฐานผมเมื่อสักครู่ไม่ได้ผมก็ต้องถามกลับไปครับว่าเรารัฐบาลจะปาะกิจนี้สมควรหรือไม่ที่จะมาคิดแทนพี่น้องประชาชนว่าการหาทางออกเรื่องนี้ควรจะเป็นการเร่งรัดการทาชามติหรือไม่ปัญหาที่สองครับคือนโยบายที่ผมเรียกว่าเป็นนโยบายไยฝันชัดเจนที่สุดก็คือสิ่งที่ท่านพูดไว้เกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายระดับพรบรผมนั่งนับดูครับในคำแต่งนโยบายนี้ มีข้อเสนอมีคำสัญญาในการผลักด,ดันการแก้ไขกฎหมายระดับพรบรผ่านสภาชุดนี้อยู่อย่างน้อยแปดฉบับครับหลายฉบับเป็นประโยชน์นะครับบางฉบับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมเสนอไปด้วยแต่ผมเห็นไม่ออกจริงๆว่าท่านจะผลัดดกดันกฎหมายเหล่านี้ให้ทันสีเดือนได้อย่างไงยกตัวอย่างสองสามตัวอย่างครับตัวอย่างแรกเป็นสมาชิกผู้ปแล้รครับพรบรการศึกษาเป็นความหวังของคนครับว่าจะมาช่วยปฏิรูปการศึกษาให้เท่าทันโลกแต่ประชาชนเขารอมาแล้วสองปีตั้งแต่การเลือกตั้งครับตอนนี้ยังไม่มีร่างของหน่วยงานบริหารคลอดออกมาเลย ถ้าท่านบอกว่าท่านจะเอาร่างของพรรคการเมืองภ่าคประชาชนที่เสนอมาแล้วตักดันต่อท่านาทราบไหมครับว่าตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด6ร่างครับเฉลี่ยร่างละหนึ่งร้อยสามมาตราเต็มไปด้วยความเห็นต่างเรื่องสิทธิธผู้เรียนเรื่องคุณสมบัติครูเรื่องโครงสร้างกระทรวงจะหาข้อสุดไดท้าันสี่เดือนอยังไงตัวอย่างที่สองครับพอรบกวนใครไม h เปลีนครับสาคัญเช่นกันครับอันนี้โชคดีหน่อยครับว่า่วยงานมีร่างของตัวเองพร้อมแล้วแต่ร่างนั้นมีอยู่200อมาตรานะครับแล้วพอไปดูรายละเอียดครับผมก็คิดว่าท่านเอาร่างนั้นดันต่อทันทีเลยไม่อง หรือว่าแก๊สเือคกระจกสุดที่เป็นศูนย์ที่อยู่ในร่างดังกล่าวกับที่อยู่ในคําแสงนโยบายของท่านวางเป้าหมายไว้ต่างกัน15ปีครับหรือตัวอยานน่างนึงครับพอรบอการพนันครับผมตั้งคําถามจริงๆครับว่ารัฐบาลน,นั้นเตรียมร่างกใหม,หม่ไว้แล้วหรือ,อยังเพราะในมุมหนึ่งครับท่านเขียนในคาแสงนโยบายว่ารัฐบาลจะควบคุมและลดการ,รอนุญาตก,การเล่นการพนันให้ได้มากที่สุดแต่มันสวนทางเหลือเกินครับ กับร่างแก้ไขพรบการพนันของกระทรวงมหาดไทยสมัยที่ท่านนายกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆในป66ี66-68ที่เป็นการเพิ่มอำนาจและดุลพิให้เจ้าหน้าที่ในการไปปลดล็อกการพน,นันออนไลน์ดังนั้นครับผมเสนอว่าแทนที่ท่านจะใช้เวลาในสภาสี่เดือนงนานนี้กับการตักเตืนกฎหมายที่แม้จะเป็นประโยชน์แต่ท่านก็รู้อยู่แก่ใจว่าทําแล้วก็เสร็จไม่ทันหรือถ้าทันก็จะได้ทางออกแบบครึ่งๆกลางผมเสนอครับท่านคืนเวลานั้นมาให้พวกเราใส่ที่ติดบัญชีมาครับ ให้พวกเรามาคุยกันเองว่าจะหยิบกฎหมายในบ้างที่เสนอเข้ามาแล้วถักกันต่อให้เสร็จพายในสเดือนอาจจะเป็นฉบับที่มาตราไม่เยอะที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันและมั่นใจว่าทําแน่นอนทําได้ทันแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ครับสภาเราจะไม่มีร่างกฎหมายของกรมเสียงข้างน้อยครับมีแต่ร่างกฎหมายของสสและของภาคประชาชนและถ้าเป็นแบบนี้ครับตรงไปตรงมาครับพักไหนเห็นว่ากฎหมายนี้เป็นประโยชน์ก็เข้ามาโหวตส่สนกฎหมายดังกล่าวไม่ต้องมีพักไหนมาลำบากใจก็เป็นปคงประชุมให้กับใครส่วนประเด็นที่สามครับท่านตรงหลีกเลี่ยง นโยบาย,ยการทางที่อาจจะเข้าถ่ายการขายสมบัติของชาติผมน้อมรับนะครับเพราะรัฐบาลชุดนี้รัฐนายงเองพูดอยู่หลายครั้งครับว่าท่านรักชาติท่านต้องการจะปกป้องชาติโดยเฉพาะในเรื่องของเขตแดนและก็อธิปไตยเป้าหมายนั้นถูกต้องครับผมเชื่อว่าเราทุกคนนั้นเห็นตรงนแต่สิ่งที่ผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกของผมตลอดสองวันที่ผ่านมามีความกังวลใจก็คือว่ารัฐบาลชุดนี้พร้อมจะปกป้องสมบัติของชาติในมิติอ,อื่นๆเข้ากับที่พร้อมจะปกป้องเรื่องของเขตแดนและอธิปไตยของเราหรือไม่ ยกตัวอย่างชัดๆสองตัวอย่างครับสมบัติของชาติประเทศที่หนึ่งครับคือทรัพยากรธรรมชาติของประเทศเราถ้ารัฐบาลรัฐนายกร,กรักชาติจริงครับท่านต้องไม่ปล่อยให้ผู้มีอิทธิพลกลุ่มใดคุกเอาที่ดินของรัฐนไปเป็นของตัวเองครับตัวอย่างที่ชัดเจนครับในกรณีเขากระโดดผมไม่พูดซ้ำรายละเอียดในมุมหนึง่งพวกเราก็จะจับตาดูครับว่ากรมที่ดินภายใต,ยตย้การกำกับดูแลของทัานายกในฐานะที่มาอควบและมนตีมหาดไทยด้วยจะทําอะไรไม่ชอบผ่านๆไม่ แต่ถ้าท่านรักชาติจริงครับท่านต้องสนับสนุนให้การรถไฟนั้นเดินหน้าต่อครับในการฟ้องศาลฎีรรมเพื่อเพิเพออกถอนแปงต่างเมื่อสักครู่ท่านรองนาย,ยกพูดครับว่ามีอยู่900แปลงจัดทยอยทยอยครับผมเสนอแบบนี้ครับเสนอจัดระดบ,บความสำคพัญธ์ให้ท่านท่านเริ่มที่สองแปลงนี้ครับ3466กับ8 5, 5 6 4ครับเป็นสองแปลงที่ปปชชี้ชัดแล้วว่าเป็นการปลอกโฉนดโดยมิชอบด้วยกฎหมายและเป็นสองแปลงของตระกูลใหญ่ในบุรีรามไม่กระทบชาวบ้านทั่วไปแน่นอนเมื่อวานเย็นครับ เหมือนจะรู้ว่าผมจะพูดว่าอะไรด้วยก็มีเพจ a c e b o o k ของการรถไฟครับอบอกว่าผู้ว่าได้อนุมัตเิเิดหน้าฟ้องแล้วแต่ผมก็ยังต้องจับตาต่อครับว่าอนุมัติแล้วจะฟ้องเมื่อไหร่แล้วในเมื่อหลักฐานชัดขนาดนี้พวกผมก็ต้องรอดูครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงถ้าผลลัพธ์ออกมาด้วยหลักฐานชัดขนาดนี้เกิดไม่สามารถให้ที่ดินกลับมาเป็นของรัฐได้ทุกคนจะสงสัยครับว่ามันคือมวยล้มต้มคนจนครับวนสมบัติของชาติาที่สอนครับสำคัญเช่นกันครับก็คือสถาบันาการเมืองของประเทศเราที่ใช้อำนาจแทนพี่น้องประชาชน คนที่นั่งในสภาแห่งนี้ครับเข้าสู่อำนาจได้ด้วยทางกระทำที่ไม่ชอบในกฎหมายก็ไม่ต่างอะไรครับกับการที่เราไปขโมยอำนาจมาจากประชาชนในประเทศชาติครับดังนั้นครับถ้ารัฐบาลนั้นรักชาติจริงครับและต้องการรักษาหลักิติธรรมอย่างเคร่งครัดถ้าไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยให้ไปก็ตามพูพิสูจน์เกี่ยวข้องกับการโคงสวมีที่ยืนในรัฐสภาแห่งนี้ครับและในฐานะนายรุฐมนตรีครับท่านต้องพูดที่ชัดครับและทำเต็มที่ เพื่อไม่ให้กระบวนการสอบสวนใดมีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนเข้าไปเกี่ยวข้องท่านควรจะลุกขึ้นมาพูดครับทาความเข้าใจกับเพื่อนสมาชิกผู้พที่ษหาครับว่าหยุดได้แล้วการใช้อํานาจแต่งตั้งกรรมการกรระกรรมการกรกตกอน,อนอกรเรื่อยๆท้งที่คดีของพวกท่านก็อยู่ที่กรกตท่านควรจะพูดครับกับรัฐมนตรีว่าการการะทรวงที่ทำครับที่ท่านเองก็บอกว่าท่นนนา,านกำลังพูดเพราอในฐานะที่รัฐมนตรีนั้นเคยเป็นรัฐอาตำรวจที่อยู่ภายใต้คณรรมาบัญชาการของสวท่านหนึ่ง ที่ก็ครูข้อแา้หาด้วยผู้ได้ชัดครับว่าท่านรัฐมนตรีจะไม่ไปแทรกแซงและข้อเท้าให้กับคดีแล้วนะเดี๋ยวตั้งครับสี่เดือนข้างหน้านี้ครับคือภารกิจสําคัญที่พวกเราฝ่ายค้านต้องทำทุกทางครับก็ไม่ปล่อยให้รัฐบาลที่อายุสั้นนี้ไปสร้างความเสียหายที่อยู่กับเราอย่างแต่เท่านั้นไม่พอครับอีกภารกิจหนึ่งที่ทุกคนต้องทำครับคือการติดตามการรักษาสัญญาตามเงื่อนไขเอ็มโอเอและกรอการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมคงไม่ต้องพูดซ้ำนะครับ ว่าทำไมผู้ผมให้ความสําคัญกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำไมผมมองว่าสําคัญสำหรับพี่น้องประชาชนไม่ได้สําคัญสาหรับนักการเมืองแต่เพื function, majesty, online, sweating, ่อไม่ให้ทนายกแพ้เสียไม่โหวตตัวเองครับผมก็ต้องย้ำอีกรอบนะครับว่าท่านคิดว่าทําไมต้องแก้รัฐธรรมนูญทำไมไม่แก้ป่าท้องก่อนเพราะเราไม่เคยบอกว่ารัฐบาลยุตสธรรไหนนั้นจะต้องทําเฉพาะแค่เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเราเข้าใจว่าก็ต้องแก้ปัญหาอื่นไปด้วยแต่เราก็ต้องย้ำครับตามที่ปรากฏในสไลด์ที่จะโว์ขึ้นจอว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับว่าตั้งแต่รัฐธรรมนูญ60 คนไทยครับต้องเผชิญกับสานว่าประชาธิปไตยถดถอยนโยบายล้าหลังทุจริตเรื้อรังในมุมนึ่งครับประชาธิปไตยเราถดถอยครับสถาบันการเมืองมีความยึดโยงกับประชาชนน้อยลงนะ้วหนึ่งหกสิบประชาชนเลือกสสเข้าไปสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งไปย้ายไปทำงานกับอีกพักหนึ่งโดยไม่ขออนุญาตประชาชนประชาชนเลือกสอส,สอขออชชชชเอสอข้ามาในสภาเลือกรัฐบาลเป็นคนเงียบแต่ตอนนี้คนที่ชี้ขาดาแก้กฎหมายอะไรได้ทำนโยบายอะไรได้ตั้งใครเป็น็เปนอยู่ในคอรมอได้กลับคือตุลาการก้นนาวไปสังคมชุมนุม ทีบเยไปเราก็ไม่ได้มีนวัตรกรรมอะไรในมายาวนานถึงี่ปีครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่ารัฐมนุนไปออกแตบให้รัฐบาลนั้นไม่มีสมาชิและแรงจูงใจในการทีด่เทดียวยไปสมาชิต้องใช้ไปกับการต่อสู้กับนิติสงครามแรงจูงใจก็แทบจะไม่มีเพราะรัฐบาลอยู่รอดได้เพราะแทบจะไม่เกี่ยวข้องเลยกับความตึ่นอใจของพี่น้องประชาชนและรัฐมนุน60ศูนครับที่ถูกโฆษณาว่าปราบโกงนั้นเนี่ย กับทำให้คะแนนการพูดถึงเราแย่สุดในรอบ10ปีกลไกตรวจสอบถูกใช้เป็นเครื่องมือกในการแกล้งและการเมืองสอตองงอทำงานขยันผิดจ,จุดไปไล่ล่าคุณครูที่ลืมใส่เศษตอนซื้อเครื่องเขียนจะกลับปล่อยปะละเลยให้ตื่นถล่มถูกมาได้สร้างใจลุงดูของเราดังนั้นท่านประธานังว่าท่านเห็นภาพชัดว่าทำไมเราต้องเดินหน้าสการจัดทำร่างรูปแบบใหม่ต้องจริงท้ายแบบนี้ครับว่าเราเป้าหมายของการจัดทำรูปแบบใหม่ที่เราควรจะคาดหวังจากรัฐบาลชุดนี้นั้นควรจะเป็นเช่นไรแน่นอนครับเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีฉบับใหม่เสียภายในสิ้นเดือนไม่เเคยยรรีก้อง แต่เราก็ยอมรับไม่ได้ครับกับข้อความสามรรทัศในคำแถลงนโยบายที่กว้างและเตาอยู่ครับช่างไม่ได้สัดส่วนเลยนะครับกับข้อที่จริงกันกเองข้าความอยู่รอดของรัฐบาลชุดนี้แปรผันโดยตรงต่อความสําเร็จในการผัดันรการแก้ไขรัฐหนู่และการจัดทําฉบับใหม่แต่ทั้งครับทัานายกอยากเดินหน้าต่อตามเงื่อนไข่เอโบเบผมอยากให้ท่านลุกมายืนยันสองเรื่องด้วยกันครับในที่ประชุมแห่งนี้อย่างแรกครับท่านควรจะต้องลุกมายืนยันครับว่าเป้าหมายสี่เดือนข้างหน้านี้ของรัฐบาลคือการเดินหน้าสู่การจัดทำประชามติรัฐหนู่รอบแรกพร้อมดลัง เป็นรอบแรกที่รวมทั้งที่1และครั้งที่2ของคำวิสยัยทัศน์บรรลมาทําพร้อมกันและแบ่งออกเป็นสองคำถามคำถามท,ท,ที่หน่งคือเห็นด้วยหรือไม่กับการจัดทำฉบับใหม่คำถามท,ที่2เห็นด้วยหรือไม่กับร่างแก้ไขบรรลุหมวด15บทับหที่รัฐสภาเห็นชอบมาเดีวเมื่อวานนั้นพูดเองนะครับว่าไม่มีคําว่าคนละพักมีแต่พักรัฐบาลดัราะนั้นครับก็ขออนุญาตว่าท่านแต่ถ้าท่านอยากให้ภารกิจที่รัฐมนุษย์สำเร็จตามเงื่อนไขที่บุเอท่านควรจะลุกขึ้นมายืนยันด้วยว่ารัฐบาลจะสนับสนุนโมเดลสตารจััดทฉบบใหม่ ที่มีประชาชนอยู่เนสำคัญครับผมคงไม่ไปเรียกร้องให้ท่านต้องมารับผิดชอบคำวิจัยของสารบัญรูนครับแต่ผมหวังว่าท่านจะเห็นว่าคำวิจัยสารบัญรูนั้นยิ่งสะท้อนให้เห็นชัดถึงปัญหาของการมีรัฐมนูลและสถาบันการเมืองที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมคัญถ้าคำวิจัยเต็มบอกว่าสสเลือกตั้งไปต่อได้ท่านก็ต้องสับผนุเต็มที่ตามที่ท่านลงนามในเอ็มโอเอแต่ถึงแม้คำวิจัยเต็มของสารบัญรูนทำให้สสเลือกตั้งไปต่อได้ยาก ผมก็ขอเรียกร้องว่าท่านต้องไม่ฉวยโอกาสโดยการเอาคำวิจัยนั้นมากดดันให้รัฐบาลต้องเห็นชอบโโอรรอตตกับโมเดลสองรอที่ตัดการมีส่วนร่วมของประชาชนข,ของสมการาและไปเพิ่มช่องทางให้เกิดการฟัวและกินพวกของฝ่ายไดบนนทคิดท้ายแบบนี้ก็เป็นารับเวลาไปการที่นายกสุดนา,า,นานลุกขึ้นมายืนยันทั้งเรื่องของรถแบบทั้งเรื่องของหลักการสองร,รอน,นั้นจะไม่เป็นเพียงแค่าการยืนยันว่าท่านจะรักษาสัญญาตามเงื่อนไขเอ็มโเอที่ท่านทำกับาประชาชนแต่จะเป็นโอกาสดีครับ ที่ท่านจะได้สื่อสารกับสมาชิกผู้ิี่ผ่านโดยตรงที่ถือกุญแจในการปลดล็อกการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมเข้าใจดีว่าการปฏิจการโน้มน้าวเพื่อสมาชิกผู้ที่านเป็นภารกิจของกเราทุกคนครับผมก็พร้อมทำเต็มที่แต่ผมเชื่อว่าบุคคลที่สามารถทำเรื่องนี้ได้ดีที่สุดมีไม่คนบุคคลที่ชื่อว่าทชานวิทินชครับไม่ใช่เพียงเพราะว่าท่านเป็นนายกที่ต้องทำเต็มที่ในการทำนโยบายหลักของรัฐบาลประสบความเสบร็จแต่เพราะที่ผ่านมาท่านกับสมาชิกผู้ทีานใจตรงกันหลายเรื่องลงเรือลำเดียวกันในหลายเหตุการณ์เสนนั้นครับ นายกจะปริสธความประธาและตามอำนาจที่เสรตรงนี้ท่านปฏิสธได้เป็นสีอของทาง่านแต่ประชาชนก็รู้ดีครับว่าความร่วมมือของสมาชิกพิจาในช่วงสี่เดือนข้างหน้านี้เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐมนูคือตัวชี้วัดความจริงจังและความจริงใจของทาง่านในวันเรื่องร,รัฐธมนูญดังนั้นครับโดยสรุปความหวังของประชาชนสนวนมากต่อการมีรัฐมนูญฉบับใหม่ต่อนาคตประเทศไทยอยู่ในมือท่านนายกผมยอมรับว่าวันนี้หลายคนยังไม่เชื่อว่าท่านจะแต่สงสภาพความผ่อนนั้นให้เป็นจริงได้แต่ท่านเริ่มต้นในกรวนการลุกขึ้นมาชี้แจงและโน้มน้า ว่าถ้าไม่ได้มองเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นเพียงแค่ภาระที่ต้องทำให้สเสร็จไปตามเงื่อนไขเออโอเอแต่เป็นภาระที่สำคัญในการซ่อมประเทศและสร้างอนาคตที่ดี